นะครับวันนี้เรามาคั่ว กาแฟนะครับ อันนี้เป็น Yellow นะครับ สีเหลืองล้วนๆเลยนะครับไม่มีปนนะครับไอ้ตัวนี้ เราคั่วเองกินที่บ้านนะครับนะคนไหนที่สนใจ ก็เชิญมากินได้นะครับ Yellow นะครับอันนี้พันธุ์สีเหลืองล้วนๆเลยนะครับไม่มีปนนะครับ นะครับ การที่เราใช้กระทะคั่วเนี่ยมันใช้เวลามากเลยนะครับ มันต้อง แทบจะไม่ได้พักเลยนะครับแล้วก็เกี่ยวกับไฟด้วยก็ร้อนนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ร้อนนะครับจะเสร็จง่ายๆไม่ใช่ที่คิดเลยนะครับพี่น้อง
แล้วเอาเนื้อด้วยไหม เนื้อที่แพนด้าเหรอ
อืม อันเนี้ยเริ่มมีเสียงแล้วนะครับดูฟัง เสียงแตกนะครับดูพี่น้อง อืม นะครับ หม้อเอ่อกระทะ รอบนี้น่าจะพอเพียงเท่านี้นะครับ ดูละอ่านะครับเริ่มได้เข้าทีละ เพราะว่าถ้าให้เข้มกว่านี้ บางอันอ่ะบางมุมมีตรงมุม บางทีก็มันจะไหม้นะครับ แล้วมันจะ ทำให้ รสชาติเนี่ยมันเพี้ยนไปนะครับแต่ถามว่าโอเคไหม สามารถให้เข้มกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่เรา ไม่เอาดีกว่าเอาอันนี้อันนี้อ่า มันต้องให้พอดีพอดีประมาณนี้ก็พอนะครับดูอย่าสีเอา โอเคครับ
ลูกแมว เร็ว